สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้แป๋จะมาทำต้มอะไรเนี่ยคะ โอ้ แป๋นะคะ แป๋ อันนั้นก็ ไอ
อันครับผม อัน
อะไรนะ
ว่า มาพี่ มาพี่ มา นี่ผมอันลูกอีสานจะมาต้มมาม่าเกาหลีอยู่ที่ภาคเหนือนะครับผม นี่ครับ เราใส่ปูอัดลงไปก่อนครับผม
เสร็จแล้ว แค่นี้แล้วนะคะ
รอให้น้ำเดือด ต่อเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำมาม่าเกาหลีกันนะคะ ตอนนี้น้ำเราเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักแช่แข็งเข้าไปด้วยนะคะ เราจะได้สุขภาพแข็งแรงนะคะทุกคน
ซาซิมิ
ไม่มีที่ตั้ง
เราไม่พอนะครับท่านผู้ชม เราเอาปูอัดมาเพิ่มอีกหนึ่งแพ็คนะครับผม เพราะต้องหาแนวแกะนะครับผม
ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะแกะมาม่าเข้าไปในนี้เลยนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ หนูๆ เด็กๆ นะคะ
อ้าว ทำอะไรครับ
ฮะ
คุณทำอะไรครับ
เรากำลังแกะฮอทดอกครับ
ปูอัด
ปูอัดดอก
นี่นะคะ เราจะใส่มาม่าลงไปในหม้อแล้วนะคะ ระมัดระวังด้วยนะคะ เด็กๆ ทุกคน
เฮ้ย
เด็กๆ นะคะ
ใหญ่หลายเนาะ อันนี้ก็ได้
ห่วย ก็ต้องแนะนำ ระวังพลาสติกละลายในนี้นะคะ อันตรายมาก
ระวัง
โอเคนะคะ ให้เส้นมันสุกนะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่นะคะทุกคน ผักลงไปเลยค่ะทุกคน ปิ้ว ใส่เข้าไปให้หมดนะคะ เพื่อความอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ
ปึ๊บ
เราไม่พอ เราใส่ปูอัดเพิ่มครับผม เราเป็นคนกินเยอะครับ นี่ครับ
กินโพ่ครับ กินโป่ม
เข้ากันนะ เข้า
เราเอาปูอัดเยอะๆ เลยครับผม
ค่ะ เส้นของเราก็เริ่มสุกแล้วนะคะ กับผักของเรานะ สุกแล้วเราก็ไปรีดน้ำออกค่ะ ค่ะ
ใส่พอแล้วครับ แค่นี้พอแล้วครับผม พอแล้ว แค่นี้ครับ เก็บไว้ให้คนอื่นกินบ้าง
ร้อนนะคน มันร้อนมาก ก็มันสุกแล้วนะคะ โอ้ย ฮ้อนนะพอ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
เสร็จแพ้มาซะเลยให้หนังอยู่นี่
ห้วยแล้วก็จะไปเทน้ำออกกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะมาเทน้ำออกกันเลยค่ะโอ้ย เราเปิดน้ำไว้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวท่อมันจะละลายมันร้อน ห่วย
ซัวนอกคุยก่อน
ผักตกไปแล้วค่ะทุกคน เราก็มาตั้งไฟอีกรอบนึงเพื่อจะใส่เครื่องปรุงนะคะทุกคน
แล้วครับผมเราก็ปิดแก๊สตักอันนี้ออกพักก่อน
พักก่อน
พักก่อนครับผม
พอใช้เครื่องปรุงตอนนี้นะคะเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยค่ะทุกคน
สี่ครับ
เป็นเพชรเนาะ แกะไม่ออกนะคะทุกคนโอ้ย มันหกนะคะอุ้ยพลาสติกละลายแน่นอน สาหร่ายค่ะทุกคนอีก นะคะ นี่นะคะน่ากินมากเลยคนเลยค่ะทุกคน ระวังนะ
เอากระทะไปหาด้วยนะ
ไปยัง
สีใส่
เอาใส่ยัง
ก็ใส่ตรงมือแม่ม
อ๋อเหรอก็จะไม่ถึงกันเลยล่ะ
บัวสกปรก
ของเราเสร็จแล้วเราจะไปเทใส่ถ้วยเจานนะคะทุกคน
อยู่ตั้งป.5ไม่รู้จักถ้วยจากจานนะ
เทเลยค่ะทุกคนโอ้ย เฮียนะคะ ปงไว้ตรงนี้แหละตะเกียบเนาะ
เหียนะคะเหีย
เอาออกให้หมดนะคะมันเปลียงตังนะคะ นี่ นี่นี่ นะคะแล้วก็เสร็จแล้วนะคะพร้อมรับประทานแล้วค่ะอันนั้นมันชาค่ะไม่ต้องไปกินไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
เราก็จะใส่มาม่าลงไปนะครับมัน ใส่หนึ่งซอง ให้พอครับ เราใส่ทั้งหมด2ห่อด้วยกันครับ ที่เป็นหมดค่อยว่ากันอีกทีครับ นี่ครับผมใส่โอ้ หน่อยแล้วก็นะ นี่ครับ ใส่ไปเครื่องปรุงออกมาทิ้งครับ รอน้ำเดือดครับผมแล้วมาเจอกัน น้ำเดือดแล้วครับผม มาม่าของเรา สองห่อครับผม วันนี้เราจะไป เป่งน้ำครับผม เฮ้ยคนไหนจะขายเป่งน้ำยังไม่เห็นเบิ่งเนาะ ยังได้บุกกระได มาครับแล้วมาปรุงครับผม นี่ใส่ลงไปแล้วครับ เชื่อนเดี๋ยวจื้อ ปั๊บ นี่ครับซอสมัน ใส่ลงไปครับผม อุ้ย เผ็ดเต็ม นี่ครับ เทมเลยอ๋อ สาลายครับสาลาย ใส่ลงไปสาลายเพื่อ คนอีสานกินอาหารเกาหลีเนี่ยว่าผิดนะครับ คนมันครับคน มันเข้ากันเลยครับผม แซ่บแล้วพี่น้อง แค่ตอนนี้แซ่บแล้วครับผม มาหาตัวซิม แดงจึ้งครึ่งครับผม แดงครับยังวะ มันไม่ใช่สีผสมอาหารนะลูก มาครับเทใส่จานเลยครับผม จานแบบใหญ่ครับ ขวด
โอ้กระทะดำเนาะครับเนาะ
เอา ดำเฮ็ดได้ครับผม ขอแต่มันบดสอด เยอะมาก แห้งเฮ็ดจานเดียวแห้งใส่หลายไปนาครับเนี่ยเฮ็ดนี่ครับ เฮ็ดแล้วครับผู้หลังบ่แม่นเฮา แซ่บ มาครับนี่ครับหน้าตาอุ้ย ซิมครับบัดนี้
ไม่ได้ก็
หมดครับผมแซ่บครับมาครับมานั่งกินกันครับ
มาลองกินกันดูนะคะทุกคนนี่
ปิดประตูห้อง
อร่อยมากเลยนะคะทุกคนลองไปทำตามกันดูแล้วลองใส่ผักนี้นะคะอร่อยและมีประโยชน์มากเลยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง เสกสรรพาม่วนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับใส่เลยครับ คำนี้จะบอกว่านะ เก็ตเข่าเลยครับผม
เป็นยัง
เก็ต
กูไอแอมยังเละ
แสบแห้งยังวะ โอ้สวงเลยวะ บรรยากาศในมื้อนี้บ่ค่อยดีนะครับผม เป็นจังได
เอา
สิได้บ่ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง เสกสรรพาม่วนด้วยนะครับ
ใช่ไหม
เพราะว่าเขาให้เบิ่งเศร้าเบิ่งเฮ้ยจบเลย
ไป
บาย